สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับช่องกลิ่นแมนแฟมิลี่ วันนี้เราจะมาดูวิธีทำมะม่วงกวนกัน มะม่วงแก้วเก็บมาจากในสวน เก็บมาจากในสวนเราเอง เราก็จะมาดูวิธีทำกันเลย แล้วก็ ตามมาปอกมะม่วงกัน แล้วก็จะใช้มะม่วงประมาณ10 ลูก ปอก เสร็จแล้วเราก็จะมาขูดกัน ปอกเสร็จแล้วเราก็จะมาขูด ใช้นี่ขูดที่ขูดมะกอ ก็จะมาขูดมะม่วง ให้เป็นเส้นๆ ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็มะม่วง10 ลูก แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมา แช่กันด้วยน้ำปูนใส ที่เราแช่ไว้ เรากรองออกมาแล้ว น้ำปูนใส่ลงไป ให้ท่วม ไว้ประมาณ1 ชั่วโมง แล้วเราก็ แช่ไว้ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วเรา เพื่อให้เส้นมันแข็งมันจะได้ไม่เละ เดี๋ยว เป็น1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวแอนจะ ค่อยมาเชื่อม พักไว้1 ชั่วโมงก่อน ตอนนี้ก็ครบ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู เราก็จะมาสาวออกจากน้ำปูนกัน ก็ ใส่กระทะเลย บีบน้ำออก น้ำปูนออก แล้วก็เอาน้ำตาล ตาลทรายแดง ครึ่งโล ตาลลอยลงปลายน้ำตาลทรายแดงครึ่งโล กระสายขาวครึ่งโล ก็เกลือป่น ประมาณ ประมาณ1ช้อนชา คนเลย นะคะ แล้ว เก็บจะได้แล้วค่ะ ความ เคี่ยวมันก็จะเหนียวนะ ถ้าชอบหวานก็ใส่ เพิ่มน้ำตาลได้ถ้าเกิดว่า ไม่ชอบหวานก็ ไม่ต้องเติม กระปุก ไว้ใส่ กระปุกละ5 บาท10 บาท พักก่อนพักก่อน พักแป๊บ เสร็จแล้วค่ะมะม่วงกวน มะม่วงแก้วกวน แล้วก็ใส่กระปุก เฮ้ย กระปุกจะเล็กไปหน่อย ใส่กระปุก ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ ไม่ดีนะ นี่ก็เนี่ย เนี่ย <laughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเนี่ยมะม่วงกวน เพื่อนๆเนี่ยลองไปทำทานก็ได้นะคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ